เหตุการณ์อาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครก่อเหตุยิงเพื่อนอาจารย์ด้วยกันเสียชีวิตคาห้องสอบต่อหน้านักศึกษาจำนวนมาก จากนั้นใช้ปืนปลิดชีพตัวเองตายเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีมูลเหตุของความขัดแย้งสะสมมาจากเรื่องการเปิดหลักสูตรพิเศษและวุฒิการศึกษา สะท้อนปัญหาธรรมาภิบาลที่ซุกไว้ใต้พรมของสถาบันอุดมศึกษาเมืองไทยถือเป็นปัญหาที่พร้อมบานปลายกลายเป็นความรุนแรงได้ทุกเมื่อ ก่อนหน้าโศกนาฏกรรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครก็มีเหตุวุ่นๆยาวนานข้ามปีจากการแย่งอำนาจการบริหารและการร้องเรียนทุจริตหลายโครงการของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ ABAC จนในที่สุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการต้องใช้อำนาจส่งคณะกรรมการเข้าควบคุมอำนาจการบริหารมหาวิทยาลัย ขณะที่สถาบันอุดมศึกษาอีกหลายแห่งก็มีเรื่องร้องเรียนกัน หนึ่งในนั้นคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย ส่วนมหาวิทยาลัยภูธรหลายแห่งก็ถูกร้องเรียนเรื่องการเปิดหลักสูตรที่ไม่ได้มาตรฐาน มุ่งแสวงหาผลกำไรมากกว่าคุณภาพทางการศึกษา และบางโครงการเจตนาแสวงหาผลประโยชน์เข้าตัวและพวกพ้อง ทำให้เกิดการร้องเรียนและฟ้องร้องกันมากมาย จากสภาพปัญหาทั้งหมดทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 39/2559 ใช้อำนาจพิเศษตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตรา 44 จัดระเบียบและแก้ไขปัญหาธรรมาภิบาลในสถาบันอุดมศึกษาพร้อมประเดิม2มหาวิทยาลัยนำร่องคือมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์กับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ คำสั่งนี้แม้เป็นการใช้อำนาจพิเศษที่เคยถูกต่อต้านในหลายเรื่องแต่เรื่องนี้ดูเหมือนจะได้รับการขานรับมากพอสมควร สะท้อนว่าปัญหาธรรมาภิบาลในสถาบันอุดมศึกษาทั้งรัฐและเอกชนเกิดอย่างกว้างขวางและเรื้อรังมานาน เลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐบอกว่าปัญหาธรรมาภิบาลในรั้วมหาวิทยาลัยมีอยู่2เรื่องที่สำคัญคือเรื่องของบุคลากรกับเรื่องหลักสูตรการเรียนการสอน มูลเหตุหนึ่งเกิดจากการที่มหาวิทยาลัยออกนอกระบบราชการจึงมีการเลือกปฏิบัติต่อคนสองกลุ่มไม่เท่ากันคือกลุ่มที่เป็นข้าราชการอยู่เดิมกับกลุ่มที่ไม่ได้เป็นข้าราชการ นอกจากนี้เมื่อมหาวิทยาลัยออกนอกระบบราชการต้องหารายได้เลี้ยงดูตัวเองมากขึ้นทำให้มีการผลิตหลักสูตรเพื่อนำเงินเข้ามหาวิทยาลัย ด้านหนึ่งส่งผลให้บุคลากรมีรายได้พิเศษนอกจากเงินเดือนแต่อีกด้านหนึ่งที่เกิดตามมาคือปัญหาการบริหารจัดการในองค์กรและฝ่ายบริหารมักเลือกพรรคพวกตัวเองเข้าไปบริหารหลักสูตรพิเศษ และมีปัญหาทุจริตคอร์รัปชันตามมากระทบต่อคุณภาพการศึกษาในที่สุด
ซึ่งหลักสูตรพิเศษเนี่ยก็จะถูกกำหนดเกณฑ์โดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาว่าจะต้องมีคณะกรรมการ5ท่านนะแล้วหมุนเวียนเป็นได้ปีครั้งละ2ปีในวาระนะครับแต่ว่าเมื่อกลุ่มที่ เป็นฝ่ายที่บริหารนะครับอาจจะเลือกพรรคพวกมาดูแลเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่ผลประโยชน์เรื่องเงินด้วยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหมุนเวียนให้กับอาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ยไม่เท่าเทียมกันก็จะเกิดปัญหาเรื่องธรรมาภิบาล นะครับเรื่องความไม่โปร่งใสก็จะเข้ามาละ
การออกคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 39/2559 ซึ่งเป็นเหมือนยาแรงนั้นเลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะมีการแก้ปัญหาภายในใหม่ทั้งระบบ และคำสั่งนี้เป็นการใช้อำนาจจัดการปัญหาอย่างถูกทิศถูกทาง แต่ยังไม่ครอบคลุมและอยากให้เน้นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเป็นสำคัญ
ม.44 ของอุดมศึกษาครั้งนี้ถือว่าโอเคมากแต่นะฮะยัง มีข้อกังวลนิดหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของ คณะกรรมการกกอ.นะก็คือคณะกรรมการการอุดมศึกษาที่ เป็นชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับผมได้เรียกร้องผ่านสื่อไปรอบหนึ่งละอยากจะให้ตรวจสอบคณะกรรมการบางท่าน นะครับซึ่งมี เข้าข่ายในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับเพราะว่าคณะกรรมการบางท่านเนี่ยก็จะเป็นกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยในหลายมหาวิทยาลัยมันก็จะขัดกันเองในมาตรา 44 คำสั่งครั้งนี้ในข้อ 2 หรือข้อ 3 นะฮะที่ระบุชัดเจนว่า อาจารย์หนึ่งท่านจะเป็นนายกสภาได้ไม่เกิน3แห่ง นะครับหรือว่าเป็นนายกสภา1แห่งแล้วเป็นกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิได้ไม่เกิน2แห่งก็คือโดยรวมเนี่ยจะต้องเป็นได้ไม่เกิน3นะครับแต่เราจะสังเกตว่าคณะกรรมการกกอ.บางท่านเนี่ยเป็นเกินประมาณ5แห่ง
ความท้าทายของการใช้อำนาจพิเศษเพื่อแก้ปัญหาในสถาบันอุดมศึกษาก็คือเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลใหม่อาจไม่สานต่อวิธีการแก้ไขปัญหาแบบเดิมก็ได้อีกทั้งเมื่อมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ย่อมไม่มีอำนาจแบบในมาตรา 44 หลงเหลืออยู่อีก ประเด็นนี้รองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยเสนอว่าน่าจะเร่งผลักดันพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบและยั่งยืนจะดีกว่ารพีพัฒน์พิมพ์แก้วถ่ายภาพเนื้อแพรพงสุวรรณทีมพิกัดข่าวนาว 26 รายงาน